เริ่มแรกเลยนะฮะเราก็ เริ่มจาก เตรียมผักก่อนนะครับล้างผักก่อนเตรียมผักเครื่องเคียง นะครับแล้วก็ หั่นผัก นะครับเสร็จแล้วก็นำผักเนี่ยไปผสมกับเครื่องปรุงนะครับเกลือพริกไทยแล้วก็เครื่องเทศนะฮะเสร็จวันนี้ที่ใส่ก็มีแค่พาสลีย์ นะครับมีพาสลีย์มีเกลือ พริกไทย แล้วก็ใบไทม์สดที่สับมาแล้วเรียบร้อยครับนั่นคือส่วนผสมของตัวผัก ปุ๊บก็แค่เอามีดแซะเอาหนังออกไปนะครับขูดเอาเนื้อออก
ค่ะ
นะฮะแล้วตัวปลา salmon เนี่ยเราบั้งก่อน บั้งแล้วก็เอาโรสแมรี่ใส่ไปตามช่องที่เราบั้ง 4 ครั้งบั้ง4
อา
ครั้ง4 ครั้งครับแล้วโรสแมรี่ใส่เสร็จปุ๊บแค่เกลือพริกไทยเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็เอาไปวางบน พลาสติก wrap นะฮะเสร็จแล้วเราก็ม้วน ค่อยๆค่อยๆดึงตัวปลามาหาพลาสติก wrap ข้างๆนะครับเหมือนที่ทำให้ดูนะฮะแล้วก็คือค่อยๆม้วน
ต้องแน่นไหม
ม้วน ต้องกดแน่นนิดนึงครับไม่งั้นมันจะหลุดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตัดพลาสติกแล้วก็ทำพันซ้ำอีกรอบ
ค่ะ
นะครับพันไปอีกทางนึงพลิกอีกด้านหนึ่งแล้วพันไปอีกรอบ
ค่ะ
ครับแล้วก็ ทำเสร็จปุ๊บก็เอาไป ใส่ในน้ำที่ต้มไว้กับเครื่องเทศที่มีโรสแมรี่
ค่ะ
มีหัวหอมมีแค่นั้นแล้วก็รอประมาณวิธีจะดูว่ามันสุกก็คือ
ค่ะ
สังเกตจากด้านนอกนะฮะแต่มันพอมองเข้าไปตรงกลางอ่ะมันจะเริ่มเป็นเหมือนจะมีฟองๆแล้วเพราะเหมือน salmon เขาคายมันเขาออกมาเวลาทอดอ่ะ